เกดนะคะ วันนี้เกดก็จะมาแนะนำเซตทรีทเมนต์ของ Beaver นะคะ เซตนี้ก็จะเป็นเซตที่บำรุงเส้นผมนะคะได้อย่างดีเลย แต่ว่าเหมาะกับลูกค้าที่ผมไม่ได้มีความเสียหายมากนะคะ อาจจะเสียหายแค่ตรงช่วงเกล็ดผมนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ มีเคราตินที่สกัดมาจากขนนกนะคะ เป็นนกน้ำเนาะ ก็จะช่วยให้เส้นผมนะคะ มีความนุ่มลื่นเงางามนะคะ ประดุจดังขนนกค่ะ จะเหมาะสำหรับผมที่ไม่ได้มีความเสียหายมากนะคะ ขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะสระผมให้สะอาดด้วยแชมพู Repair Rescue Shampoo นะคะ ที่มีค่า พี เอช อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า จะเป็นแชมพูที่เหมาะกับสภาพเส้นผมของคนเรานะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เราก็ใช้ Treatment Total นะคะ เป็น Treatment ที่สกัดจากขนนกนะคะ ก็จะช่วยให้ผม มีความเบา นุ่มค่ะ เพราะว่าเป็นสารสกัดที่สกัดเคราตินมาจากขนนกเนาะ ก็เลยจะช่วยให้ผมนุ่มเงานะคะ ตอนนี้ก็คือเรานวดทรีทเมนต์สักนิดนึงนะคะ แล้วก็ลงบนผมที่หมาดๆนะคะ นวดทิ้งไว้ให้ทั่วเส้นผมได้เลย สังเกตได้เลยนะคะว่ามันจะมีความเงาแล้วผมก็คือจะนุ่มมากๆ และกลิ่นก็จะหอมมากๆเลยค่ะตัวนี้นะคะ หลังจากนวดทรีทเมนต์ลงบนเส้นผมนะคะ แล้วทิ้งไว้สักประมาณ สิบ นาทีนะคะ เราก็จะมาทำการล้างนะคะ เอาทรีทเมนต์ออกนะคะ สังเกตดูนะคะว่ามันจะมีความเงานะคะ ผมก็จะนุ่มนะคะ เงา ขั้นตอนที่สามนะคะ เราก็จะจบขั้นตอนด้วยการใช้ Repair Rescue Conditioner นะคะ นวดลงบนเส้นผมนะคะ นวดนวดนวดให้ทั่วนะคะ นวดทิ้งไว้สักประมาณ ห้า นาทีค่ะ หลังจากที่ล้างนะคะ สังเกตได้นะคะว่าผมจะมีความเงาเล่นกับแสง แล้วก็สัมผัสที่ได้ก็คือนุ่มมากๆเลยค่ะ
ครับ
ก็เสร็จแล้วนะคะกับ การบำรุงทรีทเมนต์ของเซตบีเวอร์นะคะ ก็ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็คือผมจะมีความนุ่มเงานะคะ สุขภาพผมดูแข็งแรงขึ้นเนาะ ผมก็จะเงานุ่มสลวยรู้สึกเบาๆหัวนะคะ